ดูเหมือนจะราบรื่นไปด้วยดีนะครับกับโครงการดิจิตอลวอลเล็ตนะครับประชาชนได้ใช้เงินหมื่นอย่างแน่นอนเพราะวันนี้ครม.อนุมัติในหลักการครับ วันนี้ครับนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินนะครับพร้อมคณะรัฐมนตรีพรรคร่วมรัฐบาลได้เรียงหน้ามาแถลงข่าวเลยนะครับหลังจากนำโครงการดิจิทัลวอลเล็ตนั้นเข้าครม.และครม.ก็มีการอนุมัติในหลักการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในที่ประชุมนอกจากมีการอนุมัติในหลักการโครงการนี้แล้วนะครับก็ได้ทราบถึงการรวบรวมแหล่งข้อมูลข้อเท็จจริงและก็ความเห็นชอบของคณะทำงานด้วยได้เห็นชอบหลักการโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตเป็นที่เรียบร้อยครับโดยกลุ่มเป้าหมายที่จะเข้าร่วมโครงการแนวทางเข้าร่วมของประชาชนอันนี้สำคัญเลยนะครับว่าเงื่อนไขการใช้จ่ายนั้นมีอะไรบ้างก็ได้มีการแจกแจงไปก่อนหน้านี้แล้วรวมถึงประเภทสินค้าและการลงทะเบียนร้านค้าด้วยรวมถึงแหล่งเงินที่จะดำเนินโครงการครับ ส่วนข้อห่วงใยในแหล่งที่มาของเงินสามส่วนด้วยกันหนึ่งในนั้นก็คือ การที่ไปเอาเงินจากธกสนะครับวันนี้ที่ประชุมครม.บอกนะครับว่าหากมีประเด็นข้อสงสัยใดๆนั้นก็สามารถที่จะส่งเรื่องมาถามคณะกรรมการกฤษฎีกาได้นะครับ แล้วก็ขอย้ำนะครับว่ากลุ่มเป้าหมายเงื่อนไขยังเหมือนเดิมก็คือประชาชนจำนวนประมาณห้าสิบล้านคนที่จะได้เงินหมื่นโดยจะมีเกณฑ์นะครับอายุเกินสิบหกปีขึ้นไปอันนี้ได้แน่นอนณเดือนที่มีการลงทะเบียนครับและไม่เป็นผู้ที่มีเงินได้พึงประเมินเกิน แปดแสนสี่หมื่น บาท ต่อภาษีและย้ำนะครับว่าเป็นกลุ่มเป้าหมายเดิมและก็เงื่อนไขเดิมนะครับอันนี้นิ่งนอนใจได้แน่นอนนะครับเพราะก่อนหน้านี้ก็มีการนำเสนอเงื่อนไขออกมาให้คุณผู้ชมนั้นได้รับทราบกันแล้วประชาชนจำนวนที่จะได้เนี่ยประมาณห้าสิบล้านคนก็มีเกณฑ์อายุเกินสิบหกปีณเดือนที่มีการลงทะเบียนครับและก็ไม่เป็นผู้ที่มีเงินได้พึงประเมินเกิน แปดแสนสี่หมื่น บาทต่อปีภาษีแล้วก็มีเงินฝากกับธนาคารพาณิชย์และสถาบันการเงินเฉพาะกิจรวมกันไม่เกิน ห้าแสน บาทครับ
V เก้า News ข่าวจริงชัดเจน